ก็มีเหตุมีเรื่องนะมีมีเหตุมีเรื่องเล่าที่เกิดขึนนะฮะเดี๋ยวผมกระสิมาขอว่าในในไลฟ์สดนี้เวาแล้วคก็จบนะครับแล้วก็มือื่นช่วงภาคกลางวันนี้ผมสิเดินทางไปเป็นเวียากรเสวนาเรื่องการยกระดับอาการอนุรักษ์หมอลำและยกระดับสู่สหกลนะครับกะที่จริงแล้วก็อยากให้พี่น้องทุกๆคนที่เขามาบึงคลิปเนี่ย กัลุณาซอยกดแชร์ให้ให้ผมด้วยครับนะเมื่อเนี้ยก็มีผู้หลักผู้ยยใหญ่ในวงการการเมืองเป็นกบโทรถามข่าวนะโทษสอบถามเรื่องต้นสายปลายเหตุในในเหตุหรือในข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งวงการนักลองนักล้ำวงการเพลงกัน ถามข่าวเขา้เขามาหลายก็ต้องขอกราบขอพุณนทุกๆท่านในความ่วงใยนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทงขอความให้กำลังใจนะครับตามโพสของผมขึ้นมือขึ้นเนี่ยผมแสดงอยู่โลตัสมิ้นบุรีครับซึ่งเป็นงานที่จัดโดยผ่าประดงโปรโมชั่นนะครับโดยวิธีของมะลำ่ำเฮ้าเนาะก,ก็ไปแสดงได้ทุกที ที่มีเจ้าภาพจ้างนะครับเข้าบปไหไปเองด้ครับมีเจ้าภาพจ้างเข้ากับจงังเลยไปครับเจ้าภาพหรือผู้จัดจะต้องเป็นผู้ดําเนินการขออนุญาตและทุกอย่างอันนั้นคือเป็นหน้าที่ของเพิินและก็เตรียมสถานที่ไว้ให้แสดงนะครับซึ่งเฮากับทาตามแสดงทําการแสดงตามกาหนดเวลาซึ่งในเขตกรุงเทพปริมณฑลเข้ากับหูขันอยู่แล้วว่า แสดงได้ประมาณเทียงขึ้นเอียงประมาณนี้ฮะเขาก็แสดงเร็วกว่าปกตินะครับก็สิเริ่มประมาณโมงแรงทุ่มหนึ่งตรงเวลานะครับแล้วก็ลดเสียงนะครับตามข้อเหมาะสมเขาก็ลดอยู่แล้วแต่ว่าโดยคยวามว่าเครื่องเสียงมันเป็นสกิลมันมันมันใหญ่เนาะมันเป็นเครื่องเสียงแบบใหญ่ตรงนี้ย่ำลดลดจนจนบ่มว่าสิลดจังดาครับ ถ้าถามว่ามอลำั่มห่วงกระเขาคงเทปบ่บอ,บอครับผมเกิดเป็นมอลำัมมากนี่เกือบ30ปีแล้วผมเกิดมอลำั่มมเป็นพึ่งขามาเนี่ครับผมอยู่ในวงการมานี่เกือบ30ปีเกิดมาเป็นมอลำกระด่เข่าุงเทปด้วยมากับสมัยก่อนกับเขาใจอยู่ว่าสังคมมันมันมัน,มนเติบโตขึ้นมันอ่ามันจะเลื่อนขึ้นเนาะแต่ว่าหมอลำเ่มหกับเป็นโครงสร้างถึงส่วนในสังคมเช่นเดียวกันอันนี้ผมโพดเนี่ยคือ,อมีสอสอท่านหนึ่งนะครับ พิ่นผมมองมาเพิ่นแก้ปัญหาวัตถุจุดเพราะเพิ่นโพดแขวงโอเพดผมขึ้นไปแขวงนะครับขึ้นไปแขนแล้วใส่แฮชแท็กคข้าาแบรนดมอลั่มที่ใส่เสียงอ่ลบกวนอับบะมานมาลักษณานีแหละครับแบรนดมอลั่มที่ใส่เสียงเกินเกินลิมิตอ่ แล้วก็ทาการแสดงเกินเวลานะครับเพิ่นใส่แผนแบบนั้นแล้วเพิ่นกับแผนเหตุผมผมก็เลยทรงผอว่าไปในคอมเมนต์เพิ่นมาแก้ปัญหาบทถือที่ท้าทันคือถ้าสมมติทันแชร์โพดแผลขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะเป็นช่องทางให้ประชาชนเขามาเถียงกันอันนี้ปัญหามันโจกซึ่งซึ่งอันเนี้ยคนกับสิบพุงเป่ามาก่าหมอลำบูกฎหมายหมอลำละเมิดสิทธิ์หมอลำบกเขาหลบสังคม ซึ่งโดยหมอล้ำเนี่ยเข้าเนี่ยเข้ากะบทำตามคําสั่งที่เพิ่นจ้างมาเนาะเพิน่นเพิ่นได้รับอนุญาตมาแบบใดเพิ่นก็คงสิสั่งการเขามาแบบกันนะครับเขากระบงหูย่หนยิเนะดอกนะฮะกระทาการสแสดงไปเพิ่นบอกให้ลดเสียงกับลดลงนะครับกระทาการสแสดงจบกับผมไมีอย่างครับกระจบด้วยดียุทธวัฒน์กัเห็นโพดนั่นผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่าโอ้ยทันบออยากให้ทันโพดแบบนี้มันมันบ่เมินการแกร้ปัญหาที่ถูกจุด ท่านควนสิลุ่งม่มาบึงพวกเฮ้าไว้เอ้มันต้นสายปลายเหตุมาจังไดซึ่งเฮ้ากับกับบอมเนวาเฮ้าอยาอา่าถามมาเฮ้ากับบนันนอกบันหน้าเนาะถ้รู้เรื่องกฎหมายบอเนี้เขาบอรู้หรอกนะครับผมก็เลยว่าสรุปสั้นๆที่สุดนะครับที่ผมที่อยากกราบเยน็นเลยก็คือหมอลำันี่มันจําเป็นที่ต้องแสดงในเก็บไก่ชุมชนเพราะเป็นอาชีพไล่วันแล้วก็ต้อง ต้องต้องพึ่งคนดูจำนวนมากต่างจากคอนเสิร์ตใหญ่ที่เป็นศิลปินระดับประเทศเพื่อนี่รายใดสูงทำการแสดงปีหนึ่งปรจัดขังเพื่นก็สามารถมีทุนมารอเลี้ยงฮงสังหรือระบบต่างๆของเพื่อนได้ปัญหาปัจจุบันคือการหลองเลี้ยนทั้งเสียงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการขออนุญาตผู้จัดงาน ประเนวุหมอลัมนะครับสิ่งที่หมอลําต้องจัดการคือ,อต้องจัดการคือค่วมเข้าใจพื้นที่มากบอไปฉีดและกติกากางยังชัดเจนจากหลักแหล่งสังคมหมอลําไปแสดงอยู่ไกลชุมชนกันลำบากอีกครับเพราะว่าเข้ากับเป็นเก็บ2สองลอยเนาะที่เพิ่นจ้างไปนะครับขันไปเขาไปในปลาในดงเขาก็ไม่ได้ดังพ่อหรือมีศักยภาพพ่อที่ค้นสิบมลเข้าไปศิล,ลปินในวันนี้คอนเสิร์ตมันกับหวงตัวเอง จัดต่คอนเส์ตใหญ่ๆแบบโดนๆเกือจัดแต่ห้องมันมีลูกน้องและมันเป็นพิธีของหลังเนี่ยของเช่าบ้านี่ดีซึ่งเขาต้องมีงานทุกมือเพื่อที่สิรลอเลียงปกติเราก็บยุ่งงานบุญยุ่ตังจังหวัดกูหละครับแต่ว่าผมกับมาผงเทพป,ประมาณปีละ20หาคิ้วกบหายคิ้วเบือนเพื่อยางหน่อยพี่น้องอีสานมาห้อาพี่น้องตังจังหวัดนีาา่กับถิ่นผาป่าเพื่อได้เห็นผลงานแล้วเคุนสิจ้างไปแล้วผมก็ขึ้นแบบขันบ่ามาเลยมันกะสีบงบดียังเสียครับก็เลยอยู่ในอาจสิบ็เยอยู่ในสายตาหรือพี่น้อง คนอยู่ในเมืองอ่ะสิบ่ได้เห็นเพราะว่างานปกติงานผมก็เต็มเดือนอยู่แล้วในในต่างจังหวัดนะครับขันสิบย์พ่อแม่กรุงเทพเลยก็ได้คนเบ่งมอลำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ส,เเส,กสเิเป็นชาวบ้านเป็นบ่คบส่วนใหญ่ก็สิเป็นชาวบ้านเป็นช้นชั้นกลางและวก็กลุ่มของแรงงานถ้าไปแสดงในปา่าในชุมชนคนเดินทางลําบากคนข็บ่ไปนะครับ ผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพเป็นกระเลยต้องหาสถานที่ที่ที่คนเบิงเดินทางสะดวกนะครับมอลั่มก็ยังเป็นอาชีพสุจริตรลักสางมูลค่าอยู่อีกปัจจัยหนึ่งกับมีประโยชน์กับสังคมชุมชนเช่นเดียวกันบ่หนอยากรายนอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังเหตุสาธารากุศลเขาก็ยังทําบุญนะครับและที่สําคัญแล้วมอลั่มนี่กับ จังหวงผมนี่ผมก็รักษาความสวยงามทั้งด้านวัฒนธรรมไว้ยอยู่นะครับกับปรเดนี้แค่การลองเพ่งด้วยครับการฝอนการล่ำการยังเนี่ยผมก็ยังใส่ใจและก็ยังคงไว้ซึ่งความดีงามทั้งด้านวัฒนธรรมที่อ่อแมร์ฟานีแต่ทายถอดไปปัจจุบันนี้คือการลองเลี้ยนเรื่องเสียงการขออนุญาตนพืพนธ์ทีนะซึ่งการลองอ่าการขออนุญาตต่างๆเนี่ยผู้จัดงานเป็นสิบินคนขอ,ขออนุญาตซึ่งก็ได้รับอนุญาตจาก ผู้มีอำนาจนะครับนั่นก็คือฝ่ายปกครองในแต่ละเขตแต่ละทองถินตทองทีต่างๆนะครับพอคนหลงเลี้ยนเรื่องเสียงดังเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอลล่นี่บอกเขาใจกฎหมายนะครับทรงผลให้หมอลล่นี่ถือมองติดูละเมิดทั้งที่เหตุตามตามใบอนุญาตตามคําสั่งของผู้จัดจ้างนะครับเป็นเก่าใบอนุญาตไม่ให้เบิ้์นะครับเขาก็ได้เห็นใบอนุญาตนั้นสิ่งที่หมอลลํา อยากได้จากสังคมและผู้มีอำนาจนี่ก็คืออยากให้มองเห็น,นคุณค่าของอาชีพนี้อีหลีนะครับอยากให้มีกติกาการเรื่องเวล่าเรื่องการแสดงเรื่องการใส่เสียงนะครับแล้วก็ให้คนในสังคมนี่เข้าใจนะครับคือท่านท่านอยากแก้ปัญหาอีหลีท่านลงมาหนางา่นเลยครับแล้วก็มาเบ่งมาบริบทเนี่ยความจำเป็นตอนนี้มันคือ,คอเข้าใจแล้วว่า ชุมชนมันกับีหลากหลายอาชีพในการทํางานต่างๆนี่เนาะก็มีทั้งหมอทั้งพู่แต่ว่าชุมชนชุมชนหนึ่งมันสิมีตาอาชีพเดียวมันก็เป็นบอยไปบ่ได้ดมันต้องมีโครงสร้างมันกระจังสิเติบโตได้เท่ากับมีความสําคัญกับชุมชนคือกันเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนคือกันนะครับบ่ต้องถึงขั้นเป็นซอฟต์แวร์ก็ไดดครับแต่ต้องการให้รัฐและก็สังคมแบบลองมาแก้ปัญหาให้เบิ่งเนี่ยล้ะก็ใส่เป็นะระเบียบออกขอบังคับ นะครับที่ถูกวงทุกคนหรืออีเวนต์ต่างๆในใส่บทใส่ระเบียบให้ทุกองค์กรที่มีกิจการลักษณะนี้ครับเป็นอีเวนต์เป็นการแสดงกางแจง้งหรือวงหมอลำหรือผู้จัดกลางหรือผูอ้เขาเรียกว่าผู้จัดผู้จ้างผู้แสดงและะ้วก็เจ้าภาพ ร่วมถึงผู้มีอำนาจในการเส้นอนุญาตมาหาท้างออกรวมกันบอมเปนมาสิปอย่อยเฮาทิมสิบอกว่าจัดไม่ได้เลยห้ามมีหมอลำมันเป็นไปบ่ได้ครับเพียงแค่ผมกับประเโตยแย่งหรือผมกับประเดีเงินไขต่อร้องผมกับปได้เป็นคนมีอำนาจนองผมก็เป็นคนมีอา,อาชีพถมามหากินเพียงแค่ว่าอยากดำาร่งชีพอยากให้อาชีพมันสามารถไปได้ไปได้แบบ แบบบาลานกับสังคมเนี่แหละครับเพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่าอยากมาพัฒนาอีหรีก็ต้องเป็นถึงขั้นสอบเข้าเวอร์หรือเต็มอยียงก็ได้ครับเป็นแบบวิถีเข้านี่แหละแต่ว่าอยากให้ผู้มีอำนาจเนี่ยได้เข้าใจมองได้ที่มันอนุญาตบ่ได้ก็คือก็ต้องอนุญาตไปเลยมุมผมกับสิบ่ได้ไปเรียนแม่นบละครับผู้จัดเขากับสิบ่ได้จัดงานตรงไหนที่มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปเลยแต่ว่าตรงไหนมันได้นี่ก็คือก็ต้องให้ สังคมเนี่ยยอมหลับว่าเอออันนี้มันเป็นพื้นที่ของบอลัมเป็นพื้นที่ของจัดงานจัดอีเวนต์ได้มองหนมันบ่ได้ท่านกระซังการไปเลยครับเพราะอย้ท่านไม่แอบฉันไม่โซ่เชี่ลแล้วก็ให้คนมาเถียงกันอันนี้คือสิ่งที่ผมมองในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในกรณีงานของผมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านก็เป็นภูมิบทบาทท่านลู้พฎหมายอันนี้ผมรู้ครับผมแบบบู้กฎหมายดอกผมบ่ลู้กฎหมายผมเป็นชาวบ้านท่านลู้พฎหมายนะครับแต่ว่า รัทศาสตร์นี่ครับกฎหมายบางเทือกับชีวิตจริงกับการใส่ชีวิตจริงกันนี่ครับถานล่องบะเมินด้วยความเป็นจริงด้วยความมีคุณธรรมไปพร้อมนะครับเขาเสียกฎหมายมาเสียทีเดียวมันก็เป็นไปว่าได้ล่องมาลองมากันกองมาตกตะกอนกันเบิ่งทุกทุกายที่มีส่วนเดียวของขันขันเคลื่นไหวอยากมาพัฒนาหมอลำมารักษาวัฒนธรรมเนี่ยมากมาคุยกันเพื่อหาทางองอกโมเมนบา สิตัดขาดพวกเข้าไปเลยมองขามาชีพพวกเข้าบาังเพื่อกระไรใส่งานพวกเขาอยู่เดิคำงานหลาดงานหลวงงานราชการที่เพิ่นมาขอผมไปเป็นวิทยากรไปเป็นเอียงเสียครับขอมอล่ไปซอยไปสางสีสันพวกผมก็ยิ่มดีไปบางงานกับบริเลี่ยงคาโตคาแห้งเพราะว่าเข้ากับวดาไปซอยเพิ่นนะครับผมมุ่งผมกับคดีความีประโยชน์ในสังคมบกหน่อยกระจายอยู่กันไละอยากให้แบบมาคุยกันนะครับ มากุ้ยกันหรือลงมเบึงมูผมแน่ว่ามันเป็นจังไหนอันใดที่มันบ่อใดกระบอกอันใดที่มันใดกัะแอคชั่นมาให้ทุกคนยอมรับผมขอแค่นั้นนะฮะเราเรื่องพันไปมืงขึ้นเนี่ย <พ>ผมกคคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพื่อนสิขเข้าใจเนาะเพราะว่าแต่ละวงกับเข้ามัุงเทพคือกันหลายๆวงประมาณเจวดที่วงที่มีโอกาสเข้ามากรุงเทพบางวงกับ่ค่อยได้มากนะครับก็บสิมีแค่บ่จักวงเอกที่ได้มากรุงเทพวงไ็คิดว่าสิได้ปรึกษาเพื่อนเพิ่นเป็นหลักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพอเป็นแม่ให้ก็ไปปัดกทเห็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการหมอลำเป็นกับีวงหมอลำคือกันนีนล่ะนะก็เป็นวงหมอลำอากการลละดับประเทศ เป็นกับโพดในลักษณะที่แบบว่าในสถานการณ์นี่เนาะผมกับเสียกำลังใจอยู่ผมกับเสียกำลังใจอยู่ผมกับอกขึ้นมาแบบผมผมมาเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เข้าเมนบอกครับเพิ่นควสิเสดเป็นรักเป็นขวัญกำลังใจเป็นทีเพิงให้ับเห้าได้ได้ปรึกษานะครับด้วยกรณีใดก็ตามแต่เพิ่นกับโพดวัฒนาใดเห็นยญกรยภาพกันเปิดแห้งหลายเด้อ เห็นบอ่อเพื่อนสร้างปิดสนามร้ายแล้วปลยนาไปที่หลังสิเลนไซร์เราบันเองที่กระแหงหายากเพื่นวางสีไหมครับถ้าถามมาแต่ละวงมากมันกับพ็อปั่นกันได้ครับมันเป็นไปบ่รด้ว่าคือมันแสดงกลางแจ้งทั้งหมดกับมีแค่ล้อมสังรัสีไหมครับเปิดเครื่องเสียงนี่มันเป็นไปบ่รด้ว่าสิวเล็บหลอดออกไปมันออกไปครับออกไปเหมือดเอาหลักการใดมาอ้างนี่มันก็ออกไปข้างนอกครับผม เอาหลักการใดมาอ้างมันกลับออกไปข้างนอกขณะหน่อยคณะใหญ่แม้กระทั่งอีเวนต์ดนตีเอยียงต่างๆในเสียงออกข้างนอกเหมือนทุกว้งโดนลองเลี้ยนเหมือนครับทุกวงโดนลองเลี้ยนเหมือน,อนม,อมันอยู่ที่ว่าวง้งใดอ่ะสี่เจอแจ็คพอตเท่านั้นแต่ผมเนี่ยเจอแจ็คพอร์ตไม่ขึ้นขึ้นอิพานแม่กอ่ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่กับุ้นสิเป็นทีเพิงแ้กับเฮ้าผมกับพวกคิดว่าท่านสิบแบบแอคชั่นหรือโทนออกมาแบบนั้น นะครับผมกับคือตออยู่เด็คือตอเพราะว่าเขาก็เป็นเด็กหน่อยเนาะเขาก็เป็นหอยร้อยตามขาดแต่ฟังผูใหญ่เขลบกูใหญ่วงแม่ก่อนเนี่ยผมนับถือผมกับเขหลบนี่อย่างก็คือบอกผมได้เลยนะครับเป็นบ่อซอยผมก่เอาให้คําปรึกษาผมหลังบานก็ได้แต่เพื่อนมาโพดแนวนี้ผมกับเสียกําลังใจครับผมย่อมหลับเลยว่าผมเสียกําลังใจผมกับอพอขึ้นมาผู้เป็นพ่อแม่ผู้บารจารพันสิ ลักษณะนี้ออกมาแต่กระเป็นหยางเพื่อนเพื่อนเป็นผู้ใหญ่เพื่อนอ่านสิบูชิดนะครับแต่ว่าผมผมยังยืนยันอยู่ตรงนี้ว่าผมกับเป็นตัวน้อย,นอยคนหนึ่งครับเรามกัะเป็นหอยร้อยตามขาดผู้ใหญ่วาจังได้ผมกต่วาน้เดยครับผมกับเ่เคยป่มเขียวใส่ไผ่ผมกับเ่เคยแข่งเพ่เคยประชันไผ่ผมอยู่แบบท่อมโตแล้วก็นอกนอมตอพ่อแม่ผู้บาดาจาบทุกทุกทางแฟนัแบแฟนพิง ผมก็ลบทุกๆคนครับแล้วการที่ผมมืเคลื่อนไหว <c oughs> <c oughs> การที่ผมมืเคลื่อนไหวกับเห็นโพ์ที่ทันสอสอแล้วมีแคมชันลักษณะนั้นแล้วก็แข้เพียนเท่าเนี่ยผมบริมาต่อต้านเพื่อนแต่ผมบ่อยากให้เพื่อนเหตุแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นช่องทางให้คนมาเถียงกันผมอยากให้เพื่อนมาหาทางออกอย่างจริงจังนะครับ ผมอยากให้เพื่อนมาหาทางงอกะเพราะว่าเข้ากับเป็นส่วนหนึ่งในสังคมอยู่ผมบกผมอ่ะผมผมเข้าใจว่าท่านลูกกคหมายท่านเอากฎหมายมาทั้งหมดต่ว่ากฎหมายก็ต้องคุมข้อพูลเข้าคือกนันเอยียงสิไหมครับแล้วก็ประเมินตามความเป็นจริงว่าอ่ามันเป็นไปได้หน่อยได้หลายสั่ใดเพราะว่าผมมองอยู่เดี๋ยวนี้เพื่อนอาสิเขาว่ดถึงวิธีของมอลลามีลีเป็นคิดว่าเขาดังเขามีซื่อเสียงเขาเขาอยู่ใดแบบจังใดกระใดสิไหมครับอันที่จริงเราเขา,าอยู่บ่ใดเด้ครับ เอาปกครองตนเองจัดการตนเองแทบสิบ่ได้รับการซอยเหลือเือเอียงได้ล่ะเป็นเอียงมากนะครับก็อยากให้เพิ่นลุ่งม,มากม่องถึงอีหลีนะครับเห็นพมก็เย็นหลายๆาโปรเจกต์อยู่ดอกที่ทั้งภาคลาัดิันออกมาอยากยกระดับหอลำอยากนำอยาจำมืนกก้นพมก็ต้องไปศสีวนาเรืองอ,อนุรักษ์หมอลำและยกระดับสู่สาบน,นี่แค่ข่ําเนี่ย บ่ต้องถึงขนาดนั่นก็ได้ครับเอาแค่ให้มันมีวิถีที่อยู่ใดในสังคมไทยแบบแบบบาลานเนี่ยครับผมก็บว่าอยากให้มองว่ามืมผมมีสังคมเดือดร้อนเห็ผู้ใดยังสิไหมครับแต่บางสิ่งบางอย่างข้ารูดเท่าบ่ถึงการนังสิแต่เอาชี้มาส่แห่งขาดขาดไปเลยมาส่ให้ชัดเจนไปเลยนั่สิไหมครับผมคิดว่ามันจะเป็นการแก้ท่างออกที่ดีและผมขอฝากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มืนอนี่เพื่อนกระทูมาหลายอยาดอดทั้งสายการเมืองทั้ง ระดับอดีตระับังมนตรตีเพื่อนกันโท่มาโท่มาสอบถามมาตนซ้ายไปยเหตุมันเปินทางไหนครับเพื่อนกัใหายกำลังใจเพื่อนเข้าใจผมกับไรบ้าคือผมสามารถเป่าได้ในคบทา่านคือผมกับปรเด็โตแยงบระเด้นี้เงินไขกับสังคมผมกับแล้วผมกับผมกับพร้อมี่สิป,ปฏิบัติตามเพียงแค่ว่าผู้ใดอยากเป็นฮีโร่เนี่ยอยากได้คะแนนเสียงเนี่ยเอาลองมากเลยครับมากมาก หาลงมาเบิงว่ะแล้วก็ลองเฮดเป็นโมดเดลมาเบิงว่าหมอลำ่เนี่ยมันต้องเป็นแบบการจัดงานในต่อไปเฮดเป็นโมเดลแบบแอคชั่นน,น้อยๆไปกอนอนะครับแอคชั่นน้อยๆไปกอนเฮดน้อยๆไปกอนถ้ามันสําเร็จค่อยขยายผลต่อไปนะครับมอลำก็สกอยสิได บอลลัมนี่กรบบอเมเอนหน่อยนะครับพ่นอาชีพอีเวนต์ศิลปินนักร้องนักลัมนักสแสดงมันกับบอมเอนแค่หมอลลัมเนาะอาชีพนี่มันกับพนกับบอมเอนจำนวนหน่อยคือกันกับเป็นล้านๆดือยกันเป็นลาน้นนลานๆชีวิตคือกัน